ณออฟฟิศเอกชนแห่งหนึ่งย่านพัฒนาการ หญิงสาวผู้ที่เต็มไปด้วยความมั่นใจ เธอมาพร้อมตำแหน่งหน้าที่การงานที่เพียบพร้อม จนใครต่อใครเรียกเธอว่า หัวหน้าครับ แต่ใครจะรู้เบื้องหลังความ perfect นี้จะได้มาจากการกดขี่และข่มเหงลูกน้อง เช้าที่สดใสสำหรับใครหลายๆคน แต่ไม่ใช่กับฮาดะ หนุ่มกัดมันสู้ชีวิตที่ดวงตกดันมาตื่นสายในเช้าวันทำงาน และเขารู้ดีว่าความชิบหายได้คืบคลานเข้าสู่ชีวิตของเขาเรียบร้อยแล้ว ฟ้าหลังฝนก็ย่อมสวยงามเสมอ เมื่อฮาดะได้พบความลับบางอย่างของหัวหน้าสาวจอมแสบ ใครจะรู้ว่าหัวหน้าสุด perfect จะแอบเล่นชู้ลับๆกับพนักงานในออฟฟิศ ถึงใครจะไม่รู้แต่ฮาดะรู้ ฮาดะไอ้หนุ่มกัดมัน เริ่มแผนการแก้เผ็ดหัวหน้าสาวจอมแสบ ด้วยแผนการแบล็กเมล์สุดเสียว ที่จะทำให้เธอต้องฝังใจไปอีกนาน